สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขนมตัดนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการสมัครคอนเทนต์ครีเอเตอร์ทำยังไงนะครับ ก็คือทางด้านของGM เขาได้โพสต์ลงเพจนะครับว่า คุณต้องการเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ไฟแรงที่กำลังมองหาที่แสดงผลงานหรือโอกาสสร้างคอนเทนต์ไหมอะไรประมาณนี้ครับ อ่านไปมันก็งานนั่นแหละ ก็คือเขาจะทำให้เราแบบเป็นผู้เขาจะมาสนับสนุนเราประมาณนี้นะครับผมก็คือสิทธิพิเศษก็คือเข้าถึงคอนเทนต์ครีเอเตอร์บน Discord เราการโปรโมทบนโซเชียลมีเดียอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็สามารถขอไอเทมกับเขาได้เพื่อมาทำคอนเทนต์นะครับ วิธีสมัครก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดู โอเคครับผมหลังจากเข้ามาในเพจแล้วก็จะมาเห็นหน้าอันนี้นะ หน้าโพสที่เขาโพสต์ลงไปนะครับ ผมก็จะมีทางด้านของลิงก์สมัครด้านล่างนะครับ ผมกดเข้าไปเลยนะครับ โอเคครับกดเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเน็ตมันไม่ไหวเลยเน็ตมันกลางมากโอเคครับผมหลังจากเข้ามาแล้วนะ ทางด้านของเขาให้ใส่เป็นทางด้านของชื่อตัวละครนะครับ ก็จะใส่เป็น ชื่อตัวละครของเรานะ เป็นเดี๋ยวผมจะใส่กันขนมตัดครับผม แล้วก็ใครบางคนที่มีแฮชแท็กข้างหลังและเป็นตัวเลขก็ต้องใส่ด้วยนะครับ ต่อมาเป็นทางด้านของ ID นะครับ ID ก็ ต้องให้เพื่อนดูให้นะครับเนี่ยประมาณนี้ เราให้เพื่อนกดดูโปรไฟล์เดี๋ยวผมจะกดในเกมให้ดูนะครับผม กดไปที่โปรไฟล์นะ เห็นไหมครับ ตรง ID อ่ะนี่ตรงที่เขาบอกเลยนะครับ โอเคครับผม มาตรงมาต่อกันนะฮะ ต่อไปก็คืออันนี้ดีผมจำไม่ได้นะไม่ใส่ <laughs> ชื่อใช้งานบน Discord นะครับ ก็ใส่ไปนะ ใส่ไปของผมเป็นต้นแล้วก็แฮชแท็กอะไรไม่รู้โอเคไม่ใส่แล้วกัน แพลตฟอร์มที่คุณจะโพสต์คอนเทนต์ของคุณนะครับ เราทำอะไรบ้างก็ใส่ไปนะ ของผมจะเป็น YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ โอเค ต่อมาจะเป็นคุณสร้างคอนเทนต์ในภาษาไหน ถ้าเราทำภาษาไทยก็ไทยนะ แล้วเราเลือกได้เลยนะครับ แต่บางทีเราไม่พูดแต่ว่าเราพิมพ์เป็นภาษาไทยไงเราก็ใส่เป็นภาษาไทยไปนะครับ ต่อมาจะเป็นลิงก์ไปยังแพลตฟอร์มนั้นก็คือลิงก์ไปยัง ช่องของเรานะครับ อย่างเช่นเราทำนะ TikTok เราก็ใส่ลิงก์ TikTok YouTube ก็ใส่ลิงก์ YouTube นะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ ต่อมาจะเป็น ลิงก์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นนะ ลิงก์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็คือถ้ามีเนาะ ถ้าเราทำ TikTok คู่กับ YouTube เนาะครับผม TikTok YouTube แล้วก็อันแรกเป็น TikTok ต่อมาเป็น YouTube หรือว่า YouTube ก่อนก็ได้อันไหนโอเคนะครับผม ต่อมาจะเป็นลิงก์ไปคอนเทนต์เกี่ยวกับ Hotel Highway ที่ดีที่สุดนะครับ ก็จะเป็นคลิปที่เราทำแล้วแบบว่ายอดวิวดี คนติดตามขึ้นเพราะคลิปนั้นประมาณนี้ มีคนกดใจ มีคนกดไลค์เยอะประมาณนี้นะครับผม ต่อมาจะเป็นอันนี้นะ ฉันเข้าใจว่าการพิจารณาและการตัดสินใจของทีมงาน โฮเทลไฮเวย์ ถือเป็นที่สิ้นสุดก็กดใช่ แล้วก็กดส่งไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็คือรอทางด้านของโฮเทลไฮเวย์เขาจะติดต่อมาใน Discord เพื่อชวนเราเข้าไปเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ในกลุ่ม Discord นะ สำหรับใครที่โพสต์ลงไปใน Facebook ส่วนตัวหรือว่าในกลุ่มมันจะไม่ได้นะครับ ต้องเป็นช่องเท่านั้นนะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ก็มาสอนอะไรเล็กๆน้อยๆบางทีบางคนมันอยากเป็นเนาะ เหมือนผมก็คือชอบในการทำคลิป โอเค ก็มาแนะนำกันเฉยๆนะครับ ก็คลิปนี้หมดเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ